จะทำยำนะคะกินกัน ไปที่ร้านไม่มีเครื่องครบค่ะก็เลยไม่ได้เตรียมของไปทำวันนี้หยุดนะคะก็เลยถือโอกาส ทำยำกินค่ะ ไปที่ร้านไม่มีเครื่องครบค่ะก็เลยไม่ได้เตรียมของไปทำวันนี้หยุดนะคะก็เลยถือโอกาส ทำยำกินค่ะ
เขาป้าไปกินพี่น้องแต่ว่าผมไม่กินหรือเปล่า
ทำการสับสับซอยมะม่วงก่อนนะคะ
เอามามากินก่อนไปเผื่อหิวไป
ใช่ นานมากแล้วไม่ได้กินยำมะม่วงคิดอยากกินนะคะ ซื้อไว้ เอาที่พอดีขับคำ มันกินยังไง
แล้วเปิดมาม่ามากินไป
ยังไม่ได้กิน มะม่วงกรอบกรอบนะคะมะม่วงก็ ใช่ นานมากแล้วไม่ได้กินยำมะม่วงคิดอยากกินนะคะ ซื้อไว้ จะทำยำนะคะกินกัน
เขาป้าไปกินพี่น้องแต่ว่าผมไม่กินหรือเปล่า
ทำการสับสับซอยมะม่วงก่อนนะคะ
เอามามากินก่อนไปเผื่อหิวไป
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็น้ำปลานะคะใส่ไม่เยอะค่ะเดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวไปทำการยำกันเลยนะคะ จะมาเริ่มทำยำกันเลยนะคะวันนี้อยากกินยำมะม่วงค่ะ ใส่พริกไปหนึ่งช้อนจ้า กลิ่นหอมมากมะม่วง เปรี้ยวปากเลยอะ ตั้งแต่สองสามวันมะม่วงยังกรอบอยู่เลย คือดีงามมากค่ะแม่ ตอนนี้ ขอซิมก่อน อือหือ อร่อยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน จะทำยำนะคะกินกัน โอ้ย เปรี้ยวปากเลยอยากกินมากพี่นะ เสียงยังคือเก่าอยู่ แต่ก็จะเลื่อน เอาที่พอดีขับคำ มันกินยังไง
แล้วเปิดมาม่ามากินไป
ยังไม่ได้กิน มะม่วงกรอบกรอบนะคะมะม่วงก็
ป่าเราเคยยูทูบพากันถ่ายเป้าจะเป็นเขาคนนม
มันมียังคือเก่าเดี๋ยวกันคุเลค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อยากกินหลายวันแล้วแหละยำมะม่วงแต่ว่าเดี๋ยวคือเก่า ใช่ นานมากแล้วไม่ได้กินยำมะม่วงคิดอยากกินนะคะ ซื้อไว้ จะทำยำนะคะกินกัน ก็กลัวใส่เยอะเลยค่ะชอบกิน สองสามช้อนก็ตามใจชอบนะคะ ก็ทำการคุเลค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อยากกินหลายวันแล้วแหละยำมะม่วงแต่ว่าตอนนี้ ขอชิมก่อน อือหือ อร่อยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน เอาที่พอดีขับคำ มันกินยังไง
เอาเปิดมามามากินไป
ยังไม่ได้กิน มะม่วงกรอบๆนะคะมะม่วงก็ วันนี้ก็จะมาทำยำมะม่วงนะคะพี่ๆค่ะอยากกินยำมะม่วงค่ะ ก่อนอื่นก็ ทำการซอยๆสับๆมะม่วงก่อนนะคะ กันคุเลค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อยากกินหลายวันแล้วแหละยำมะม่วงแต่ว่า โอ้ย เปรี้ยวปากไปอยากกินมาก ก็ ผงนัวค่ะใส่นิดเดียวพอนะคะไม่ต้องใส่เยอะเยอะเราจะใส่น้ำปลาร้า เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้าเอานะคะผงนัว โอ้ย เปรี้ยวปากไปอยากกินมาก กลิ่นหอมมากมะม่วง เปรี้ยวปากเลยอะ ว้า ปลาร้าหนึ่งช้อน สัก โอ้ย เปรี้ยวปากไปอยากกินมากไปทำการยำกันเลยนะคะ จะมาเริ่มทำยำกันเลยนะคะวันนี้อยากกินยำมะม่วงค่ะ ใส่พริกไปหนึ่งช้อนจ้า ไปทำการยำกันเลยนะคะ จะมาเริ่มทำยำกันเลยนะคะวันนี้อยากกินยำมะม่วงค่ะ ใส่พริกไปหนึ่งช้อนจ้า ไปที่ร้านไม่มีเครื่องครบค่ะก็เลยไม่ได้เตรียมของไปทำ วันนี้หยุดนะคะก็เลยถือโอกาส ทำยำกินค่ะ วันนี้ก็จะมาทำยำมะม่วงนะคะพี่ๆค่ะอยากกินยำมะม่วงค่ะ ก่อนอื่นก็ ทำการซอยๆสับๆมะม่วงก่อนนะคะ ตั้งแต่สองสามวันมะม่วงยังกรอบอยู่เลย คือดีงามมากค่ะแม่ เดี๋ยวพวกที่เตา เอาที่พอดีขับคำ มากินเล็กๆยังไม่ได้กิน
เปิดมามามากิน
มะม่วงกรอบกรอบนะคะมะม่วงก็ ใช่ นานมากแล้วไม่ได้กินยำมะม่วงคิดอยากกินนะคะ ซื้อไว้ตั้งแต่สองสามวันมะม่วงยังกรอบอยู่เลย คือดีงามมากค่ะแม่
ป่าเราเคยยูทูบพากันถ่ายเจ้าเขาคนนม
มียังคือเก่าเดี๋ยวเนาะ จะทำยำนะคะกินกัน ใช่ นานมากแล้วไม่ได้กินยำมะม่วงคิดอยากกินนะคะ ซื้อไว้ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็น้ำปลานะคะใส่ไม่เยอะค่ะเดี๋ยวเค็ม ไปที่ร้านไม่มีเครื่องครบค่ะก็เลยไม่ได้เตรียมของไปทำวันนี้หยุดนะคะก็เลยถือโอกาส ทำยำกินค่ะ ใช่ นานมากแล้วไม่ได้กินยำมะม่วงคิดอยากกินนะคะ ซื้อไว้
เขาป้าไปกินพี่น้องจะเอานมไปกินไหมลูก
ทำการสับสับซอยมะม่วงก่อนนะคะ
ตามมามากินก่อนไปเผื่อหิวไป
ตั้งแต่สองสามวันมะม่วงยังกรอบอยู่เลย คือดีงามมากค่ะแม่ ได้พวกที่เก่า กลิ่นหอมมากมะม่วง เปรี้ยวปากเลยอะ เอาที่พอดีขับคำ มากินเล็กๆยังไม่ได้กิน
เปิดมามามากิน
มะม่วงกรอบกรอบนะคะมะม่วงก็ โอ้ย เปรี้ยวปากเลยอยากกินมากสองช้อนก่อนนะคะไม่พอค่อยใส่ เพิ่ม ทำการโรยข้าวคั่วนะคะ ใช่ นานมากแล้วไม่ได้กินยำมะม่วงคิดอยากกินนะคะ ซื้อไว้ข้าวคั่วใส่เยอะเลยค่ะชอบกิน สองสามช้อนก็ตามใจชอบนะคะ ก็ทำการ วันนี้ก็จะมาทำยำมะม่วงนะคะพี่ๆค่ะอยากกินยำมะม่วงค่ะ ก่อนอื่นก็ ทำการซอยๆสับๆมะม่วงก่อนนะคะ
เขาป้าไปกินมันจะเอานมไปกินไหมลูกอ่ะ
ทำการสับๆซอยๆมะม่วงก่อนนะคะ
เอามามากินก่อนไปเผื่อหิวไป
ก็กลัวใส่เยอะเลยค่ะชอบกิน สองสามช้อนก็ตามใจชอบนะคะ ก็ทำการตั้งแต่สองสามวันมะม่วงยังกรอบอยู่เลย คือดีงามมากค่ะแม่ อันคุเลค่ะ